สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม มา วันนี้ผมมีอุปกรณ์พิเศษมา ช่วย เบาแรงนะครับนี่ สำหรับใครที่ใส่รถเกี่ยวคูโบต้าอยู่นะครับ ก็สิฮู้ว่ามันติดเฟี้ยงมันติดนี่ครับ นี่ เดี๋ยวให้ใส่อุปกรณ์ อุปกรณ์ช่วยทุ่นแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้นะครับ ผมก็กำลังสั่งมาเหมือนกันยังไม่ได้ใช้เลยนี่ เดี๋ยวจะมาลองเบิ่งว่า มันจะออกไหมนะครับ มันออกบ่หมดดอกแต่ว่า มันก็อาจจะช่วยทุ่นแรงเรานะครับ ดีกว่าเขาไปแงะงัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ลองเบิ่งว่ามันสิออกแท้ปะ ไปจวดเลยเฮา กะ เขาก็ใส่จังซี่นะครับ แม่นบ่ล่ะ เขาก็คล้องไว้เลย คล้องไว้เลยมับ แม่นบ่ไล่นี่เลย ผมก็บ่เคยใส่นะครับนี่นี่กำลังสั่งมานะครับนี่เมื่อฮอดก็นี่เลย รีวิวเบิ่งเฮา ของจังซี่นะครับนี่ อ่า มาเดี๋ยวเฮามาดันมองนี้เบิ่งว่ามันสิออกบ่ เอาไป ไปเลยไปเลย มันสิออกบ่ครับ <laughs> อ้าว เอาถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง อ่าถอยไปเลย เอา เดี๋ยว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  เออไปเลยออกแล้วไปเลยถอยหลังถอยหลัง ปืดเอ้าดีด้วยเหรอทุกคนเออพอพอพอ อ้าวออกเฉยครับนี่ ไหนไหน ออกเฉยครับนี่เวลาเขาออกเขาก็ออกจริงครับ นี่ แปลนเลยครับแม่งดีใจตัวล่ะ สะอาดเลยครับ แหมเดี๋ยวเขาลองเบิ่งข้างหน้าว่ามันสิออกบ่ อ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งตรงเฟืองสปอกเก็ตหน้านะครับไหนอีกอีกอีก ไปเลยไปเลย ไม่สิออกบ่ ไปเลยไปเลย เลย แบบเออเดี๋ยวพอพอกัน เดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง เออมันก็ออกอยู่เฟืองข้างหน้าก็ได้นี่มันก็ถือว่าออกในระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็ดึงออกเอาเออช่วยได้เยอะครับพอพอ โอ้ยเดี๋ยวถอยอีกเอาเอานี่ออกกันถอยอีก ก็ถือว่าออกดีอยู่นะครับ ดีกว่าเขามาแงะเองงัดเองได้พี่น้อง นี่อีกอีกอีก อ๋อ โอเค นี่ครับ ก็ทดลองให้ดูแล้วนะครับออกดีอยู่นะพี่น้อง ออกดีอยู่ครับ ใครสนใจนะครับนี่เห็นว่าเป็นหู้แล้วเห็นว่าเฮากะ เอาตะขอมาดึงออก ดีกว่ามันเฮาดีกว่าเฮาเอาตะขอดึงแบบแน่นๆนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าออกดีนะครับข้างหลังนี่ ออกแทบจะ เกือบจะหมดเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าข้างหน้าตรงข้างหน้าสร้างมันก็บอกว่าต้องงัดออกแน่หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าเราไปงัดแน่นๆนะทุกคน เห็นไหมอันนี้ผมมาท่านจับดึงออกเลยนะครับนี่ตัวออกแล้วนะครับเดี๋ยวห้องงัดหน่อยนึงก็โอเคนะครับใครสนใจนะครับ ก็ ทัก ไปตามที่ผมให้ไว้เลยนะครับ ทักไปทางเฟซ แล้วก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับ ใครอยากได้ ส่งจริงนะครับนี่ ใช้งานได้จริงด้วย นี่ไปไหน ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับหกสิบ หกแปด เจ็ดสิบ เก้าห้า เก้าสาม ร้อยห้านะครับร้อยแปดนะครับสั่งได้เลยโอเคครับผม นี่ครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็แค่เอาตะขอนะครับเกาะนิดหน่อยก็ออกแล้วครับนี่ ไม่ต้องเปื้อนมือเลย นะครับไม่ต้องเอามือไปล้วงนะครับ สะอาดเอี่ยมทุกคน ทางนู้นผมก็ลองดูแล้วเห็นไหม ไม่ต้องดึงเลยครับ แค่ติดนิดหน่อยก็ใช้ตะขอแบบนี้นะครับ ดึงออกก็ เลี่ยมเลยนะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะ แน่นตึ๊บ ดึงลงไปแบบนี้ซ้อลงไปจนยางตายออกพุ่นละ บ่ออกนะครับ ก็ถือว่า ดีอยู่นะครับดีอยู่แล้วก็ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยนะครับใครสนใจก็ สั่งได้เลยครับผม